นักเต้นในตำนานผู้ผสานการโจมตีเข้ากับความทุ่มเทอันร้อนแรง สำเร็จวิชาการเดินถอยหลังเพื่อเลี่ยงการสบสายตา นามของเขานั้นคือนักเต้นอัปมงคลคน
ให้นุชไม่ใช่แล้วนุชตัวพี่ออกจะเป็นสิริมงคล
ไม่จริงหรอกถ้าแกเป็นสิริมงคลน่ะฉันเชิญแกมาอยู่ในทีมแล้ว
การนุชไม่ค่อยฝึกวิชาให้พี่เลยอะนุช
ถ้าเกิดว่าแกอยากจะฝึกวิชาแล้วก็ฉันจะพาแกไปเจอกับ master กังฟูเอ็ก สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat กระดานที่แบบสุดแสนจะพิเศษนะเพราะว่าอาจจะมาแค่ปีละครั้งครั้งละประมาณเดือนหนึ่งคือเกม Battle Cat เนี่ยผมเล่นมาน่าจะประมาณเกือบ1ปีละแล้วด่านนี้ด่านชายแก่เจนโลกซึ่งมันจะให้แมวกังฟู X เนี่ยผมเพิ่งได้เล่นครั้งแรก แต่ว่าร่างปลุกพลังของตัวเนี้ยผมได้แล้วซึ่งจำไว้เลยนะว่าทุกคนถ้าเกิดว่าด่านชายแก่เจโลกกระดานปลุกพลังกังฟู X มาเนี่ยรีบเล่นเลยมันน่าจะมาแค่ปีละครั้งยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอศัตรูแบบไหนแต่เชื่อผมเถอะด่านหนึ่งดาวเอาตัวอะไรไปสู้ก็ชนะกังฟู 2,250 ใช่จริงด้วยเป็นตัวนี้แหละเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่แกอยากจะได้ข้าไปอยู่ในทีมอย่างนั้นเหรอถ้าอยากได้แล้วก็ทุ่มพลังทั้งหมดมาสู้กับข้าเลย
นุชเดี๋ยวเราจะช่วยนุชเอง
คือผมก็ไม่รู้ว่าผมพูดอย่างนี้ไปกี่รอบแล้วนะแต่ว่ากังฟูเนี่ยราคามันแบบ มันแพงไม่เหมาะสมเลยอะ damage ก็ใช่ว่าจะจัดจ้านราคาตั้ง 2,200 โถเอ้ย
นุชอย่าว่าเราดีนุชเราอุตส่าห์มาช่วยนุชนะนุช
โอเคฉันขอโทษไปเลยแมวรถไฟทุบบ้านมันทีเดียวแตกงานกลางวันเท่ากับนักมวย งานกลางวันเท่ากับนักมวยงานกลางวันเท่ากับนักมวยนี่มันกลางวันตรงไหนวะเนี่ย
จี้นุชเดี๋ยวเราจะช่วยนุชเองให้ไอ้กังฟูเด็กใหม่ดูพี่เนี่ยตัวราคา600ตบโคตรแรง
ไหนแน่ไอ้เจ้าแคนแคนกีสวรรค์แค่มีกีหน่อยคิดว่าแกจะตบแรงอย่างนั้นเหรอเรามีฮัตดอกนะเว้ย
ปีปีปีนี่พวกมึงคุยเรื่องอะไรกัน
เลี้ยวไปหนึ่งที ไปเร็วรีบไปจบบ้านมันไปเลยแมวรถไฟ ไม่ได้ตบบ้านมันอีกไปติดไอ้พวกลูกกระจอกรถไฟพุ่งไป โอ้โหน้ำมันคุณเพนกวินผู้มากด้วยวรยุทธ์ และก็ตายไปอย่างไวขอปรับทีมหน่อยแล้วกันเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันโคตรจะกระจอกเลยผมเลยเอาตัวแบบสายพุ่งมาเว้ยจะได้แบบรีบจบบ้านมันแล้วผมเจอเข้ากับหมากินเวไปเลยบาฮามุดระเบิดพลัง ลากมะม่วงด่านที่4ภาคทัน300ปีข้าน่ะโดนภาคทันมา300ปีข้าเลยฝึกวิชามา บอกเลยว่าแขนของข้าอาเฮือโคตรจะมีกล้ามเนื้อนักสู้มือเปล่าประเดิมไปด้วยแมวรถไฟก่อนเลยแล้วก็พี่แมวหัวล้านตามไปด้วยแมวสลาม แมวยีราฟแล้วก็บาฮามุด แมวรถไฟเล่นแบบจบไวจบเร็วโคตรเถื่อนยอดภรรยา มาดูซิว่ามันจะเปิดตัวภรรยายังไงไหนว่ายอดภรรยาหรือว่าไอหมีกาโฮกตัวเมื่อกี้คือตัวเมีย ได้เรียบร้อยนะแมวกังฟูเอ็กแมวกังฟูเอ็กจะเป็นตัวแลข้านะคือแมวที่อุทิศชีวิตให้การฝึกฝนโดยการโจมตีระยะกลางของกังฟูจนชำนาญมีการโจมตีเดียวที่มีพลังทำลายล้างเพิ่มขึ้นโอเคสำหรับร่างปลุกพลังผมมีอยู่แล้วเว้ยอัปเกรดไปเรื่อยๆปั๊บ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 ได้จนเลเวล29จะไม่โดนลด damage ไม่โดน warp โจมตีเดียวส่วนร่างหนึ่งโจมตีเดียวร่างสองก็โจมตีเดียวข้านั้นอุทิศทั้งชีวิตให้การฝึกฝนข้าต่อยว่าวเป็นเวลากว่า50ปีทำให้หมัดของข้านั้นมีความเร็วเท่ากับเสียงหลังจากนั้นตัวข้านั้นก็ได้กลายเป็นประธานสมาคม hunter เฮ้ยผิดเรื่องแต่เมื่อข้าฝึกฝนมากขึ้นมากขึ้นข้าก็ค้นพบว่าชีวิตแม่งมันก็ไม่มีอะไรเลยข้าเลยมาดื่มเหล้าแล้วข้านั้นก็ใช้เหล้าผสมผสานเข้ากับการต่อสู้ของข้ากลายเป็นปรมาอาจารย์หมัดเมายี่ห้าและข้านั้นก็ฝึกฝนต่อไปต่อไปจนตัวข้านั้นก็กลายเป็นลาอูน แมวกังฟูจะมาใส่ combo ได้เลเวลเริ่มปืนใหญ่เพิ่ม M เอฟเฟกต์หยุดการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นกังฟู X พร้อมกับนักเต้นมาดูซิว่าจะเถื่อนแค่ไหนแล้วมันไปเดินทับเลนกันทำไมวะน่ะยี่ห้าข้าน่ะใช้ โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้กังฟู X กูโดนหมาตบตาย ไปเร็วกังฟู X ปล่อยแมวสลามปะบาฮามุดปะเคลียร์หมาก่อนนโยไปหนึ่งทีโอเคได้โยบาฮามุดยานายอย่าเฉิดฉายขนาดนั้นเดี๋ยวยอดกังฟูทั้งสองตัวนั้นเขาจะไม่เถื่อนไอ้นักเต้นนี่มันก็เต้นนานเหลือเกิน เต้นยึกยักยึกยักกว่าจะต่อยยี่ห้าแต่ว่ากังฟูเอ็กเนี่ยมาถึงคือแบบต่อยเลยเว้ยสุดยอดอ่ะ นโยไปหนึ่งที แมวรถไฟเคลียร์หมาไปก่อนผมไม่ได้ปล่อยตัวรับตีนไปไงมันเลยแบบโดนตบตายกังฟูเอ็กแมวรถไฟปะบาฮามุดไปเลยรีบจบเลยแล้วกันไปเลยทุกตัวของฉันไปแสดงเคล็ดวิชายอดวรยุทธ์เพื่อจบป้อมนี้แต่ว่ายังไม่จบด่านนี้ภรรยายังคงเป็นนาย เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวงงนี่นายใจเกเรเหรอมนุษย์ฉันจะเอาแกเป็นภรรยาให้ได้เลยมนุษย์แกจะต้องเป็นภรรยาฉันเดี๋ยวฉันเป็นตัวผู้ฉันจะไปเป็นภรรยาแกได้อย่างไรกาโฮความรักเนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับเพศหรอกนะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่ายนะว่าเขาจะสมยอมไหมกาโฮงั้นแกก็เป็นภรรยาฉันได้สิมนุษย์ก็กูบอกว่าขึ้นอยู่กับการสมยอมฉันไม่สมยอมกาโฮ มีออกหัก ไปแล้วบาฮามุดละเรียบร้อยนะมี4มงกุฎเริ่มตึงแล้วทุกคนสำหรับด่าน31เนี่ยจะเจอโมฮอคข้างยีราฟข้างแล้วก็เจอตัวแรดเลลิก โอเคอันดับแรกไปก่อนเลย แมวคริสตันไป slow มันเราไม่ต้องอัพเป่าตุงเพราะว่าเดี๋ยวตังไม่พอ sniper แล้วก็จากาโดประมาณนี้เอาจากาโดไป knock back แล้วก็แมวท่องเที่ยวได้โยแมวกระดองไปนีโอไปหนึ่งทีได้โย สำหรับด่านนี้มันมาไม่เยอะเว้ยแต่ว่ามันมาเถื่อนดังนั้นต้องแบบ knock back มัน ซึ่งไม่ไหวใช่ไหมอีกแล้วเหรอเอาเดาไม่ไหวอ่ะโอเค นึกว่าจะแตกแล้วเชียว โอเค แมวท่องเที่ยวไป ได้อยู่ยังได้อยู่ เทพกาโอมันแบบตบยีราฟเข้าอยู่แล้วไง อย่านะเทพกาโอ อย่าปล่อยไซเบอร์แคทจากาโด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 มาเรียบร้อยนะ บอกเลยว่าสามารถ knock back ศัตรูได้อย่างแน่นอนนะโอ้โห ไม่มีเทพกาโอเนี่ยบอกเลยโคตรเหนื่อยอะด่านเนี้ย เดี๋ยวนะแมวท่องเที่ยวไป แมวคริสตันไปปัญหามาแล้วคือตัว relic เนี่ยแหละจะทำไงดีและ relic แม่งก็ตบแรงเหลือเกินแคนไปเร็วไซเบอร์แคทมาโอ้โหเสียฟรีดีครับผมจังหวะนี้ไซเบอร์แคทแม่งตบไกลใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆแมวคริสตันไปได้อยู่แล้วก็เทพกาโอมาเรียบร้อยไม่ยอมไปหนึ่งที sniper มาเรียบร้อยโอเคแมวท่องเที่ยวไปไม่ เรียบร้อยนะเคลียร์ไปได้เกรเบียลอย่าตายนะนายคือความหวังของหมู่บ้านถ้าเกเบียลไม่ตายก็น่าจะโอเค เกรเบียล freeze มันใช่แมวคริสตัน oh my god ยีราฟมาเยอะขึ้นแล้วเป๋าตรงหนึ่งทีเกรเบียลมาอีกหนึ่งตัวแมวท่องเที่ยวไป ใจเย็นๆเทพกาโออย่าตายนะแมวคริสตันไป เนียวไปหนึ่งทีแล้วเทพกาโอก็มาอีกหนึ่งตัวจังหวะนี้บอกเลยว่าชนะอย่างแน่นอน sniper ปล่อยไปเรียบร้อยเป็นไงล่ะ knock back ศัตรูรัวๆแล้วยีราฟแม่งมารัวๆแมวคริสตันไปแล้วก็จากาโดมาอีกหนึ่งตัวเรียบร้อยชนะแน่นอน
เฮ้ยนุชพี่ขอโทษคืนดีกันนะนุชอย่าฆ่าพี่เลยคือแบบว่าเขาบังคับให้พี่มาสู้พี่ไม่รู้เรื่อง
หน่อยแน่เจ้าโมฮอคแกกล้าทรยศบุญคุณเปียกฉันให้เปียกแกตั้งมากมายแกมันทรยศแล้วเรียบร้อยนะเคลียร์แมวทรยศไปได้ตาแมวแลเทพกาโอเทพกาโอเทพกาโอมาเรียบร้อยน่าจะพอแบบยื้อโอ้โหมาเร็วจังวะ เฮ้ยสำหรับด่านนี้จะเจอพี่แมวข้างยางลบแล้วก็จะเจอกวางอาคุแคนไปกวางมาแล้วเจลลี่ลินมาโอ้ยเนียวไม่ถึง
ไม่รู้จะละวะ
แค่จากกระโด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 กวางมาแบงเอ้ยกวางไม่ได้มาตัวเดียวหรอใจกูทำยังไง ไม่ใช่แล้วแบบเนี้ยต้องเอาทีมปราบอาคุมาอุ้ยด่านนี้ตึงอ่ะแม่งอยู่ใกล้เกินไซเบอร์แคทได้อยู่ที่ป้อมไว้น่าจะสบายมั้งนะ หวังว่าจะใช่ ตัวต่อไปต้องเป็นแคสลี่ แคนตบไปอย่างสวยมันจะใกล้กันเกินไปแล้วไม่ได้อยากจะใกล้ชิดขนาดนี้อย่ามาใกล้ได้ไหมจ๊ะออกไปไกลๆจ้าเฮ้ยแคลลี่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 มาเรียบร้อย โอเค ใจเย็นๆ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 นะจ๊ะอย่ารีบบุกมาขนาดนี้โอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย แมวรถไฟสวย ใจเย็นๆสวย แคนไป Cyber Cat ตัวแรก แมวรถไฟแคนใจเย็นๆ sniper สวย นีโอ สวย แคนใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆ แมวรถไฟสวยรอกวางมากวางมาเมื่อไหร่ค่อยแบบปล่อยตัวอูเบอร์เว้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆกวางมาแล้วเจลิลินตัวแรกตามไปด้วยแคสลี่สวยตามไปด้วยเจมิตามะนโยไปหนึ่งที รอปล่อยเทพกาโอ สวย แคนแมวรถไฟไม่นะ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 สวยอยู่ยังสวยอยู่แคนไปเทพกาโอฟาดไปอย่างได้ โอ้โหเจมิตามะกูแตกเลยโดนแมวแท้ง ไม่รอดแล้วแบบนี้น่าจะแพ้มั้งนะมี Cyber Cat อยู่น่าจะโอเคใจเย็นๆสวยเทพกาโออย่าแตกนะเจ โอ้ ปวดหัว อ่ะสำหรับในรอบนี้เนี่ยผมจะมีตัวรับตีนอยู่4ตัวแล้วก็จะมี sniper คอยแบบตีอยู่วงหลังแล้วก็มี Cyber Cat ตีวงหลังเช่นกันนะมีเทพกาโอจ่าย damage ตัวสีขาว มีแคสลี่คอย knockback ตัวอาคุแล้วก็มีแคนแคนกับแมวรถไฟจ่าย damage เปิด max เปิด sniper เปิด CPU บอกเลยว่าชนะอย่างแน่นอนเพราะว่ารอบนี้มีตัวรับตีนเยอะมากนะเดี๋ยวนะใจคอเริ่มไม่ดีแล้วสิ เฮ้ยน่าจะชนะอยู่แคสลี่ตัวที่2มานะเทพกาโอตัวที่2ว้าวเป็นไงเล่าแผนรับตีนสุด genius ของผม
อ้าวฮะนุชพี่ขอโทษที่พี่ทรยศนุช
ไม่เว้ยไม่ต้องมาคืนดีกับฉันเลยแกจงไปลงนรกซะไอ้เจ้าแมวข้างแท้ง กวางเนี่ยมันจะมีโล่ปีศาจซึ่งผมไม่ได้เอาตัวเจาะโล่มาแต่ว่าโล่ของปีศาจเนี่ยถ้าเกิดว่าตีไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวโล่มันก็แตกเองเว้ยแผนรับตีน4ตัวโคตรเถื่อนโคตรดุเสียหายไปโคตรเยอะรอบนี้จัดเต็มเว้ยมีเรือรบที่จะแบบตบซอมบี้โคตรแรงแต่ว่าจะได้ตบหรือเปล่านะหรือว่าจะตายก่อนกันตบแล้วตบตบสิ ตบแต่ว่าซอมบี้ไม่ตายแม่งเอ้ยให้มันได้อย่างนี้ดิวะ sniper กับ Cyber Cat น่าจะโอเคอยู่มั้งนะหรือว่าควรจะเอาตัวตบซอมบี้ราคาถูกมาวะเนี่ยตัวปัญหาด่านนี้แม่งโคตรเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวซอมบี้ตัวแมวข้างเทพกาโออดทนไว้นะนายคือตัว damage เพียงหนึ่งเดียวเรือรบมาเรียบร้อยนะโอ้โหมาจังหวะถูกด้วยตีสักที Oh my god โอ้ ชาร์จนานมากไม่ได้ตีเลยแต่ตราบใดที่แบบฝั่งผมยังมีตัวรับตีนอยู่ก็น่าจะโอเคมั้งนะ
มั่นใจในตัวเราได้เลยมนุษย์เราจะปกป้องนายเองกะปี้กะปี้ไอ้เจ้ามนุษย์ทำไมตัวรับตีนเยอะขนาดนี้วะเนี่ยกัดไม่ทันแล้ว
มั่นใจในตัวเราได้เลยมนุษย์เราจะปกป้องนายเอง หอคอยนรกจะมีทั้งหมด40ชั้นเหลืออีกแค่7ชั้นเว้ยขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ